ครับผมวันนี้ จะพาทุกคนมาชม บรรยากาศยามเย็นครับผม บรรยากาศยามเย็นช่วงที่ ใกล้จะมืดครับผม วันนี้ไม่ใช่อะไรครับ คืออยากจะพาทุกคน มาดูบริเวณนี้ว่ายังมีปลาอยู่หรือเปล่า เพราะว่า ฝนตกหลายรอบ น้ำท่วมก็หลายรอบ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันยังจะมีปลาอยู่ไหม หรือปลามันไปตามน้ำหมดครับผม วันนี้ก็เลย อยากจะมาเก็บบรรยากาศ ให้ทุกคน และท่านผู้ชมทุกท่านได้ ชมกันครับผม ตอนนี้ พวกฟางพวกอะไรก็เริ่มเน่าแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาสังเกตดูปลาว่า พอจะมีปลา ไว้ให้กินบ้างไหม ว่ามันจะเหลือไหม ตอนนี้เน่าเกือบหมดแล้วครับ พวกฟางพวกอะไร ดูอย่างนี้คิดว่าน้ำไม่ลึกนะครับ แต่ที่จริงน้ำมันลึกมากตรงนี้ แต่พอเวลา ลงคลิปให้ดูอย่างนี้ก็คือว่า แบบ ดูเหมือนจะ ตื้นครับผม แต่ที่จริงมันไม่ใช่ครับผม ถ้าลงไปมันลึกมากครับ ลึกเกิน หัวเข่าอีกครับผม ดูยังเงียบอยู่ครับผม ยังไม่เห็นมีปลาเลยครับ